เพื่อนรักเผยนิสัยจริงๆ เอ้ชุติมาขนาดฟร้องศุภกิจรู้ครั้งแรกยังไปไม่เป็น เพื่อนรักเผยนิสัยจริงๆ เอ้ชุติมาขนาดฟร้องศุภกิจรู้ครั้งแรกยังไปไม่เป็น ยังคุกรุ่นไม่ทันมอดกับกรณีของเอ้ชุติมานายนา นักแสดงสาวมากความสามารถและฟร้องศุภกิจ ประสงค์ อดีตแฟนหนุ่มที่อายุห่างกัน 31 ปีที่ได้มาออกรายการดัง โดยอ้างว่าหลังจากเลิกรากับนักแสดงรุ่นใหญ่ ตนได้ย้ายออกมาจากบ้าน ซึ่งฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้าน ซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้ และรับปากว่าจะทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุด กระทั่งต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์หรูที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า 5 เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ขณะที่เอ้ชุติมาได้มาชี้แจงกรณีต่างๆ พร้อมบอกว่า จะขอความเป็นธรรมคืน ซึ่งประเด็นดังกล่าวได้ถูกเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมาก หลังจากที่ทั้งคู่ได้มาออกรายการโหนกระแส เกี่ยวกับเรื่องนี้ หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงมีนาคม 2565 บุ๋มตรีรักรักกันดีเพื่อนสนิทของเอ้ชุติมาเคยพูดถึงประเด็นที่เพื่อนชอบมีแฟนเด็ก ผ่านทางรายการ Club Friday Show บอกว่าเตือนเพื่อนอยู่บ่อยๆเรื่องการคบเด็ก เพราะรู้ว่าเขาชอบแบบนี้ อีกทั้งยังเคยเรียกร้องมานั่งคุยและถามทุกซอกทุกมุม พร้อมทิ้งท้ายไว้ว่า ไม่รู้ว่าจะคบเพื่อนพี่ได้นานแค่ไหน แต่ขออย่างเดียว ขอให้จบกันดีๆ โดยช่วงตอนหนึ่งบุ๋มตรีรักเล่าว่าตอนที่กลับมาจากเมืองนอก ไม่รู้เลยว่ามีเพื่อนมีแฟนเด็กกระทั่งหลานมาบอก เลยได้ไปเสิร์ชข้อมูล จากนั้นก็ได้โทรไปหาเพื่อนเลยตอนกลางดึก แล้วถามเขาเลยว่า เอ๊ยังไม่หยุดมีแฟนเด็กอีกเหรอ เราหยุดแล้วนะ อายุเท่าไรแล้ว เอ๊ไม่กลัวเสียใจอีกเหรอ อายุมากแล้วเวลามันเจ็บมันเจ็บหนักนะเพื่อน แล้วก็สอนสอนจนไม่เปิดโอกาสให้เพื่อนพูดอะไรเลย จนในที่สุดขอนัดเจอฟร้องและได้เจอกัน ตอนเจอครั้งแรกน้องหน้าตาดีแล้ว เราก็รู้สึกว่าจะมาหลอกเพื่อนเราหรือเปล่า เพื่อนเรามันก็ขาเป ก็เลยถามฟร้องว่าคบกับพี่เอ้นานหรือยัง เจอกันที่ไหนยังไง แต่ก็กี่คำถามก็แล้วแต่ทว่าประโยคสุดท้าย คุยกับฟร้องเลยบอกว่า ฟร้องพี่ไม่รู้นะว่าหนูจะคบกับเพื่อนพี่นานแค่ไหน แต่พี่ขออย่างเดียวได้ไหม ขอให้จบกันดีๆ ถ้าถึงเวลาจบพี่ขอให้จบกันดีๆนะ บุ๋มตรีรักระบุต่อไปว่าที่พูดแบบนี้ เพราะว่าเรารู้ฤทธิ์เพื่อนเรา เวลามันโมโหองค์แม่ลงจริงๆ เพราะเวลาโมโหดุมากเรายังเอาไม่ลง ซึ่งหลังจากที่บุ๋มตรีรักพูดแบบนี้ฟร้องก็อึ้งไปเลยเด็กงง ไปไม่ถูกเลยแล้วเขาก็ไลน์มาหาเอ ซึ่งเอก็บอกไปว่าให้ตอบไปก่อนเดี๋ยวจัดการเคลียร์เอง อีกทั้งบุ๋มตรีรักยังเล่าต่อว่า จากนั้นก็ได้พูดกับเอว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราก็อยู่ข้างๆนะ แล้วก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งเด็กทิ้งคอนโดเราก็มีนะเอาไปอยู่ได้เลยเป็นที่พักใจ เมื่อถามว่าคบกันมากี่ปีฟร้องบอกว่า6 ปีแล้ว เราก็ต้องยอมแปลว่าเขารักกันเขาพยายามประคับประคอง ด้านเอเล่าต่อว่า หลังจากขึ้นรถไปก็ถามฟร้องว่าพี่เขาถามเยอะไหม ซึ่งฟร้องบอกว่างง เขาถามเยอะมากเอก็เลยบอกไปว่าเพราะว่าเขาเป็นห่วงเราสนิทกันกลัวเราจะโดนหลอก ชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะฟร้องอาจจะเกิดไม่ทันชีวิตพวกเรา บุ๋มแค่ห่วงเขาเพราะเขายังชอบเด็กอยู่คือห่วงว่าเขาจะต้องเสียใจอีกสักกี่ครั้ง เราก็พูดตรงๆนะ ต่อให้ฟร้องรักเอยังไงแต่เขายังวัยรุ่นอยู่เดี๋ยวเกิดมีผู้หญิงมาอย่างนี้อีก เขาก็อดหวั่นไหวไม่ได้แล้วเจ้าเอของเราก็ต้องเสียใจอีก และเขาก็บอกเลยว่าต่อให้จบจากคนนี้ เขาก็จะมีแฟนเด็กใหม่อีก เพราะฉะนั้นถึงได้เป็นห่วงเขาตรงนี้ว่าเขาจะต้องเสียใจอีกสักกี่ครั้ง ใจเขาแข็งแรงเหลือเกินแข็งแรงมาก อันนี้ห่วงเขาตรงนี้ บุ๋มตรีรักระบุ คือเราเข้าใจค่ะ เวลาเพื่อนห่วงทุกคนเพราะมันเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ เราจะมานั่งโกหกว่าเด็กจะรักตลอดชีวิต ไม่จริงๆ อย่าเราจะเป็นคนคิดเรื่องนี้ไว้ก่อนล่วงหน้า คิดบวกค่ะ ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาไปก็คือเป็นเพื่อนกันได้ เป็นเพื่อนกับฟร้องได้ เป็นแม่ใหญ่คอยดูแลครอบครัวเขาได้ คิดว่าอย่างนั้น เอ้ชุติมาเคยพูดทิ้งท้าย